สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวง ชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงกันด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ดวงการเงิน การงานความรักและสุขภาพของคนราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไร มาให้ไพ่เป็นคำตอบกันนะ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังก็เอาไปปรับใช้นะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครชื่นชอบกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ผูกลัคนาและแบ่งวันที่ใช้หลักเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะ หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โทรคุยถามได้ไม่จำกัดคำถาม ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ ใครสนใจ lock screen wallpaper เสริมดวงบ้าง วอลเปเปอร์มือถือ สองร้อยสามสิบเก้า บาท เลือกได้ สาม อย่าง ไม่บวกเงินเพิ่มไม่ชาร์จเพิ่มทุกกรณี และใครสนใจจุดเทียนแดงมงคล ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ฤกษ์ดีที่สุดในรอบเดือนนี้ เฮงเฮงปังปัง ฝากชื่อสกุลทำพิธีกันได้ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์จ้า เห็นไหมไพ่อะไร เห็นไหมไพ่อะไร เดือนนี้ชาวราศีกันย์เตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะ ไพ่ The Sun นะ The Sun คือชื่อเสียง The Sun คือความสำเร็จ The Sun คือเงินทองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสมาถึงแล้วจ้า กระตือรือร้นหน่อยนะ มุ่งมั่นขยันหน่อยนะ ความสุขความสำเร็จเริ่มต้นจากความหวังจ้า คนราศีกันย์ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองและจงมีความหวังอยู่เสมอ พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัดนะ แต่มันก็มีข้อเสียนะ มันมีเรื่องของความใจร้อนนิดนึง มีความใจร้อนนิดเดียว เพราะว่า ให้เด็กถือดาบบางเวลาก็ใจร้อนมากไป เราต้องดูจังหวะ รอเวลารอโอกาส ความใจร้อนบางเรื่องดี บางเรื่องมากไปก็ไม่ดี โดยเฉพาะ ความใจร้อนกับเรื่องที่ ตัวเราเองยังไม่เก่ง ไพ่ใบนี้บอกว่าอะไรที่ยังประสบการณ์น้อย อะไรที่ต้องหาความรู้เพิ่มเติม ถามคนอื่นบ้าง ปรึกษาคนอื่นบ้าง ฟังคำคิดเห็นของคนอื่นบ้าง การวิพากษ์วิจารณ์มีทุกที่ ทุกงาน ทุกองค์กร มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหมด แต่ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วดีกับตัวเรา เอามาปรับปรุงนะนะ อย่าหยิ่ง อย่าอีโก้ อย่า อย่าแบบฉันรอดอยู่แล้ว ฉันเป๊ะอยู่แล้วไม่เอา ถ้าสิ่งที่เขาวิจารณ์แบบ เฮ้ย ดีว่ะ ต้องปรับปรุงว่ะ ฉันต้องแก้ไขจริงๆ สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ควรปรับปรุงค่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้ติเพื่อก่อ แต่มันเป็นการติเพื่ออคติ อะ แบบนั้นนะค่อยว่ากันละกัน เพราะฉะนั้นก็แยกแยะให้ออก แล้วก็สิ่งที่คุณต้องทำก็คือนอกจากความมั่นอกมั่นใจ นอกจากความหวัง ความกระตือรือร้นต่างๆที่คุณพึงมี คุณเองก็ต้องพิสูจน์ฝีมือนะ ฉันทำได้ ฉันทำได้จริงๆ พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาเถียงกันให้ปวดหัว แต่วัดกันไปเลย วัดกันด้วยผลของการกระทำนิ่งๆ ดีที่สุด ไม่ต้องต่อความยาว ไม่ต้องสาวความยืด ใครเห็นด้วยกับเรา สนับสนุนเรา ลุยได้เลย ส่วนใครที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรา อาจจะติติงเราด้วยความปรารถนาดีก็ได้ พยายามมองโลกในแง่ดี แล้วก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าเขาหวังดีหรือเขาอคติ อะไรอย่างเงี้ย โลกใบนี้มันซับซ้อน แต่เราก็ต้องมองเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่าย อย่ามองเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็น โอกาสมาถึงแล้ว งานก้าวหน้า ธุรกิจ ธุรกิจก็ประสบความสำเร็จนะ ใครอยากลงทุนลงทุนได้นะ มันเป็นจังหวะกอบโกย แล้วอาจจะสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้ด้วยตัวของเราเอง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เจ้าสัว นักลงทุน นักธุรกิจ ทำคนเดียวก็ได้ ทำกับเพื่อนก็ได้ ทำกับครอบครัวก็ได้ มันเกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มิตรภาพความสัมพันธ์ ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น ใครตกงานว่างงานโอกาสดีๆกำลังจะมาถึงนะ แต่ขอให้เลือกงานที่ชอบได้ไหม คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร ถ้าเราทำงานที่เราไม่ชอบหรือไม่ถนัดเลย เราอาจจะไม่มีความสุข คนตกงานว่างงานขอให้เลือกงานที่ชอบ ใครอยากเข้าวงการบันเทิงก็ได้นะ ใครอยากไปต่างประเทศก็ได้นะ ช่วงนี้เดือนนี้จังหวะดีที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ไม่ดื้อก็พอ ไม่ใจร้อนเกินไปก็พอ แยกแยะคำวิพากษ์วิจารณ์ให้ออกก็พอ นอกนั้นขอให้มีแต่ความสำเร็จ การเงินเดือนนี้มีโชคลาภโดดเด่น เดือนนี้กินดี อยู่ดี มีกิน มีใช้ แบบว่าเชิดเชิดเลิศเลิศกินหรูอยู่สบาย การเงินเดือนนี้ค่อนข้างดี มีโอกาสสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้ด้วยตนเอง และมีโอกาสได้จับเงินก้อน หรือใครที่คิดวางแผนจะลงทุน ลงทุนเนี่ยศึกษาข้อมูลให้ดี แล้วเมื่อได้ข้อมูลที่ดีที่เป็นประโยชน์แล้ว ลุยอย่างเดียว อย่ามัวแต่ลังเล อย่ามัวแต่ไม่แน่ใจ นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา อีกอันหนึ่ง เรื่องเงินระมัดระวังภาระที่ไม่จำเป็น เช่น ไปเซ็นค้ำประกันให้เขา แล้วเขาไม่มีความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบจะตกที่เรา ระมัดระวังการถูกผลักภาระ ส่วนในเรื่องของความรัก คนมีคู่อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้าง เธอไม่ยอมฉัน ฉันไม่ยอมเธอ เธอเอาแต่ใจ ฉันเอาแต่ใจ ระมัดระวังความเอาแต่ใจ หรือบางรายบางคู่ขี้ระแวง อยากรู้อยากเห็นนะ หึงหวง ต้องระมัดระวัง ส่วนคู่ไหนนะ แต่งงานใหม่ หรือแต่งงานมานานแล้ว อยากมีลูกมีบุตร ไพ่เด็กขึ้นนะ การกำเนิดสมาชิกใหม่ การได้ลูก การได้บุตรค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นราศีกันใครอยากมีลูก มีโอกาสได้ลูกสำเร็จสมหวัง แต่ถ้าไม่ได้อยากมีลูก ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเรานี่แหละ พี่น้องกันอะไรกัน มีโอกาสจะตั้งท้องตั้งครรภ์ มีการกำเนิดสมาชิกใหม่ในครอบครัว ในกรณีที่โสดคนโสดชาวราศีกันมีโอกาสได้เจอคู่แท้ เดือนนี้มีโอกาสจะเจอคู่แท้ เป็นไปได้ทั้งคนไทยและต่างชาติ อาจจะเป็นอายุน้อยกว่าก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าแต่นิสัยเหมือนเด็กงุ้งงิ้งง้องแงงก็ได้ แล้วความรักของคนราศีกันเกิดจากความใกล้ตัว ความรักเกิดจากมิตรภาพ ความสัมพันธ์ การทนุถนอม อยากดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันความรักความผูกพันนั้นมันจะค่อยๆพัฒนาไป จะได้เจอคนที่ดีที่ตอบโจทย์ตรงใจ หรืออาจจะได้เจอคนปากร้ายใจดีก็ได้นะจ๊ะชาวราศีกัน ส่วนในเรื่องของ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชคหลักๆเนี่ยมาจากสัตว์ มาจากสัตว์ สัตว์นำโชคนำลาภมาให้ สัตว์สี่เท้าก็ได้ สัตว์ปีกก็ได้ ลองดูแล้วกันนะ หรือบางคนอาจจะมีโชคลาภจากเด็กก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ดื่มน้ำเยอะๆ คนบางคนดื่มน้ำน้อย เพราะกลัวฉี่บ่อย อันนี้ต้องสารภาพมาเลย ใครดื่มน้ำน้อย เพราะกลัวฉี่บ่อย ไม่ต้องกลัวฉี่บ่อย ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วบางคนช่วงนี้ผิวแห้งนะ ดื่มน้ำเยอะๆ บางทีตาแห้งด้วย มีปัญหาสายตา มีปัญหาที่เกี่ยวกับการมองเห็น หลักๆตอนนี้ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ระมัดระวังปัญหาสายตา ปัญหาที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ส่วนปวดหลังปวดเอวเล็กน้อยนั่งนานไม่เป็นไร ออกกำลังกายหรือนวดผ่อนคลายบ้างก็ได้ ขอพรพระพิฆเนศเสริมดวง หรือใครเลี้ยงกุมาร บูชากุมาร ขอพร ขอโชคลาภได้ แต่ต้องไม่ลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บ้างนะ แล้วก็ไอ้เรื่องของการทำบุญเนี่ย แสงสว่างดีนะ น้ำมันตะเกียงดีนะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการถวายน้ำดื่มก็ดีนะ หรือใครอยากจะทำบุญกับเด็กกำพร้าเป็นการเสริมดวงก็ดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าดื้อ อย่าใจร้อน อย่าเจ้าอารมณ์ นอกนั้นอย่างอื่นการเงินดี ความสำเร็จดี ความรักดี เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกัน อยากเช็คดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ